เมียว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  อืมออดอ้อนใหญ่เลยจ้ะทุกคน เกือกกลิ้งเลยได้ยินเสียงเราเมียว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  เมียว เห็นอีเหมียวไหมคะทุกคน กำลัง นั่งอยู่ เมียวเมียว เมียวเมียวเมียวน่ารักนะคะ เมียวเมาเมียวเมาเห็นไหมวิ่งเมียวเมาเมียวเมา เมียวเมียวเมียว ดูสิเขานอนออดอ้อนอยู่ที่ถนนจากกลิ้งเกือกพอเราได้ยินเสียงเราเรียกเมียวเมาเขาก็เลยกลิ้งเกือกเหมือนอยากจะอ้อนให้เราจับหรือเปล่า เมียวเมียวเมียว เมียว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 เอจ้าเอ เมียวเมียวเมียว action สิเมียวเมียวเมียว เมียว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  เมียวเมียวเมียวไปละ เมียวเมียวเมียวน่ารักนะคะน่ารักมากเลยจ้า เมียวเมียวเมียว เห็นนะคะ เมียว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  เมียวเมียวเมียว ตลกมันนะ เมียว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  ยิ้มสิยิ้มสิ เมียวเมียวเมียวถึงจะอยากให้เรากระแสะ อยากมากระแสะเรา ไหนมากุดแสกุดแสสิ มาให้จับสิน้องเมียวจ๋า น้องเหมียวเหมาจ๋า อย่าไปยุ่งนะ อย่าไปยุ่งกับผักนะเนี่ย กินไม่ได้นะคะ เมียวเมียวเมียว นี่จ้ะ กำลังอยากมาเล่นด้วย เขาไม่ได้อันตรายนะเขาจะให้เราแตะสัมผัสจับเขา เมียวเมียวเมียว หันหน้ามาซิเจ้าเหมียวเอ้ย เจ้าเหมียวเอ้ยหันหน้ามาซิลูก เมียวเมียวเมียว แค่นี้นะคะทุกคนมาแล้วจ้า